บรรยากาศกำลังดีพี่น้องค่ำมาเลยเสียงกบ เสียงเขียด เสียงเขียดจีน่าแม่บ่แม่นเสียงกบเนาะ ห้องแซวแซวว่าแต่ค่ำ ตะเวนตกปุ๊บแม่นห้องปับ บรรยากาศยามไร่ยามนาเนาะ นี่ สอนก็ออกมาแต่บ้าน เมื่อเตรียมของขายตั้งแต่เช้าเสียบยังบ่ทันได้แล้วส่ำใดนี่แม่ ก็คือเอาส่ำที่เสียบแล้วก็พอเนาะ ที่เหลือก็ไว้เฮ็ดมื้อใหม่ สบายดี สบายดีตอนค่ำเด้อเนาะ
สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน
ข้ามมาแล้วก็ตะยังก็บ่ได้
เฮาสิพาทุกคนมาหาเลาะเก็บหมักถั่วหมักแตง โอ้ยแม่ข้อยลืมเอาอันนั้นมา ข้อยลืมใส่กระโบกมา เอาไปขายตลาดมื้ออื่นทุกคน นาน เป็นหยัง
เหยียบยายุบ
เหยียบหญ้าหยบหั่นน่ะ
คือเสียมากมันแบบบ่เห็น
คันไถนาเพิ่นก็บ่มีฮอดบ่อนสิไต่
แล้วมันงัวควายบ่จกน่ะจะขายมะเขือมันให้ก็แตก มาเข้าผูกงัวควายมัน
งัวกัดจนว่ามันอัน กัดจำเหงาเฮ้ยงัวมันหมุนกินเด้ เพราะว่าน้ำมักจับเฮามันห่าง
ไปหามาข้างนอก ออกข้างนอก
นี่เบิ่งติ
คือจะได้ลายทงอยู่ดอกมัน ว่านเที่ยงไม่ใหญ่ก็เก็บขึ้นหายลายเติบ
อืม
ว่านเต็บเก็บเต็มกระแป้ง
อีแม่เราเก็บแจกพี่แจกน้องเท่านี้แล้ว แต่ว่าหมากใดที่มันงามๆเนี่ยก็เอาไปขายเนาะหมาก
เออ
ที่มันอันคอดๆแคดๆก็กินน้ำนะหมากงามก็กินน้ำแน่เนาะให้เราได้ทุนเราซะกว่าเราสิได้ค่าเมื่อย
ว้ายปลูกกับขั้วสิได้อีก
ครัวอีก เข่านะจนตายให้เบิ่งติ
ย่างไปย่างมา
เที่ยวเก็บหมักถั่วหมักแตงจนเข่าตาย อืม บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง คักปานหยังหลังจากที่แดดเบิดเนาะ ถ้าแต่เขาหน้าให้ใหญ่เขาเขียวนี่ก็คือ บรรยากาศดีเวอร์ ตามแม่ใหญ่รุ่นไปก่อนย่างได้บ่เด้ ผู้ ข่อยลืมเอาเกือบโบกมา นี่ ขนาดว่าเราหลีใบมันออกเด้พี่น้องแต่ก่อนนะใบแห้งกะกลโพนหลายก่อนนี่ แม่ต้องเด็ดใบแต่ทางหลุมมันพีขึ้น เอฟ ซี บอกว่าให้เด็ดใบมันถิ่มให้มันเหลือแต่หมากมันกากซากอยู่ว่าซั่น มันก็เป็นอยู่หักบ่ดกปานใดหักคันเอาหมากเออเอาใบมันออกก็คือสิเห็นหมากมันกับ เบิ่งยามนี่มันบ่เห็นใบมันก็คือมันบ่ค่อยดกเลยนะเนาะ พรุ่งนี้ตลาดวันอาทิตย์จ้ะ บ่ได้อยู่บ่ได้เซานะคะ
เจอกันที่ตลาดเด้อพี่น้อง
หาของขาย ว้าวหน่วยขาวๆอวยสวยเลยพี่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 
มันแต่งขาวเพราะมันหนาอันนั้นกินได้มันบริดำ
เอิ้นเป็นตาสื่อกันนะ
อืม
เราเอามักแตงขาวกับมักแตงเขียวเนาะทุกคนแม่หน่วยนะบ่เอาติ
มาถึงเทใกล้ๆฮะเอาเอาเบิด
อันนี้เอาอยู่แม่ เอาอยู่
ก็ยังมีการยื้อบ่เทิงอยู่เบิ่งบ่ค่ะออกข้างนอกพุ่น
อื ม นี่ทุกคน ดูปลูกก็ได้กินเลือกินก็ขายจ้า นี่โอ้ยอันนี้
หอดบ่ได้กินเพราะอยากได้เงิน
เกือบแมง เมาแต่อยากได้เงินหอดบ่กินมันก็บ่อยากได้ละซื่อๆอยู่
เงินหาเนี่ยเอ้ย
คันเป็นเฮ็ดเป็นฮอนนะบ่บ่ได้ขายจ้า นี่คือบ่อยากโฟกัสตัวนี้แมงสงสัยกินเอง
บอกให้เอาเฮ็ดเอามาแกงจะออกมาลูก
ยา อันนี้ ปลาทุกคนเบิ่ง มันจะเต็มกระซามแล้ว
นะ
สุดยอดแล้ววะสันสงสัยหอบนี่ที่เป็นหอบแรกแล้วก็หอบสุดท้ายที่เก็บขายอะไรได้หลายและหมากมันสีงามๆเนี่ยเนาะ
ซื้อใบหมักในมาปลูกใหม่
ก็อย่าโพด เครืองามอดโอเก็บเถื่อหนึ่งเบิด
มันงามแต่ใบมันเนาะ
หมักแตงนะมันเก็บบ่ได้ดนคือหมักถั่วเด้พี่น้องหมักถั่วนะเฮาเก็บดนๆได้
ขั้วยามส่วนเป็นเที่ยมันมันกูดจ่องมัน
อืมหากมันพอได้เล่มได้ต่ำตลอดถึงเฮาสิบ่ได้ขายก็เห็นบ่วังแรงนะ หมักแตงนะอย่างหลายสุดก็คือเทื่อที่สามน่ะ มันบ่พอสิได้ขายแล้วมันอยากคงจ่องแกงแจง กูดกูดมันยังไป เบิ่งติ ทางเก็บก็คืออย่างให้นะ โอ้ฟังเสียงเขียดจีน่าไปพร้อมทุกคนพาด หมากนี่งามอีหลี อือหือ สี่หาหน่วยอยู่หลุมพี่มันกระดกอยู่เด้ เดี๋ยว พี่ พาดหมากงามอีหลีทวงทวงเที่ยงเที่ยงอยู่ เก็บก่อน อืม งามเฮงทุกคนเบิ้ง ผู้สะอ่อนมักแต่ง
ปาดหนักละได้ถั่วได้ปะปงในนี่นะ
นี่ จนได้เปิดแฟลชให้ความมันมืด นี่ หมากตัวใดบ่งามก็เอาไปเลือกเอา ปลาเต็มกระซามแล้วจ้า ปาดลายอีหลีทุกคนสะอ่อนได้มีแต่หมากงามๆเลยทงละสาวบาทบ่ต้องปลูกให้มันเมื่อยถาซื้อกินนะไม่ยายรุ่นนี่ทุกคน นี่ งามอวยสวยอยู่ โอ้ยสะอ่อนบักแตง ผูกมักถั่วแล้ว มีทั้งแตงมีทั้งถั่ว โอ้โอ้โอ้แม่แม่ ระวังหงายหลังได้อเลย
หลายเด้อ ในชายจ่องแจ้งเบิดเลย
พูดเบิดแล้วเบิ่งแต่มันเป็นเพี้ยเครือมันน่ะกองตองแกงแต่งอยู่
สิกินบ่แบบนี้
บรรยากาศดีดีเก็บถั่วเก็บแตงฟังเสียงเขียดจีนาห้องไปนำ
ถั่วที่โค้ง โอ้ยเป็นหมากเหี่ยวแวะแวะ
อันนี้มันเถาเลยไหมเอ้ย
เขี่ยเขามันมันเป็นอันนี้มันเป็น
อันนี้เถาจริง
ดูมันเหี่ยวเขาโหลดเนี่ย
เด้
คัดสิบอกมันถึงเหี่ยวมันแค้นน่ะลิ มันถึงเหี่ยวมันแค้นแล้วบ่นะ
อันเนี้ย พี่ทรงหน่วย
มืดแล้วโอ้ย
ได้กำเดียวอะ
ช่างดู
ได้สิบบาทหนึ่งไปจังนะ พอดีกระเทิน จะแม่นว่าเพิ่นห้องดี บ่ได้ย่านขู่ย่านคนบ่ได้อ้อแอะอ้อแอะอยู่ในไร่นา ลำบากลำบน นี
ไปใส่กระสอบตู้บ่
่
กระสอบไปใส่เมื่อเที่ยง
หมักแตงจ้าสดๆจากสวนอันนี้นะฟังทั้งนอก เก็บบ่ได้ใส่กระซาม ทางอยากเก็บทางอยากถ่ายพี่หนุ่มเอ้ย ก็เราไปเก็บถ่ายอีแม่ทั้งนั้นนี่เด้ นี่ หลังจากนั้นก็มาเก็บหมักแข้งหรือว่าบักเขือพวงทุกคน มันหลายหลาย
เก็บสามเถื่อสี่เถื่อเลยเอาไปขาย
มันดกแบบเป็นคู่ขอคู่ตาเลยเนาะขันเอาไว้ก็คือ มันก็แก่ถิ่มแล้วล่ะ
มันก็หลายต้นนั่นดิ
คนในเฮือนเฮานี่ก็กินอยู่หักโอ้ยกินบ่หวาดบ่ไหวดอก มันหลายต้นจ้ะ หักในนี่นะต้นเดียวตอนมีอีกสองต้นสามต้น
ตัวนี้ส่วนหลายก็กินตัวมันใกล้พักกระตุแล้วไฟเขาก็เก็บอยู่หัน
จนบ่ได้ป้งให้ในหันนะมีแต่ต้นนี่แหละ
เออ เขาบ่อยากย่างมันไก่
ดก เอาไปเฮ็ดเอาไปขายดีกว่าให้กว่าสี ปลาให้มันเถาตายแล้วล่ะเนาะ เก็บแล้วมันก็แตกแต่ว่าปีนี้ดกแห้งปีที่แล้วคือบ่ได้ขนาดนี้
มันดกเป็นบางช่วงนะ นี่มันบดงวดนี่มันก็เป็นดอกไม้แล้วมันก็เป็นอีก
มันเป็นตลอดทั้งปีเนาะ ยุงก็กัดกัด
อือหือ มันคายแต่มันชูนกู
มันเป็นน้ำตลอดเก่าใหม่แถวปลายนะที่อ่อนๆคันแถวเหงามันก็อยากแก่ๆอยู่เนาะ อุ้ยคายดิ อุ้ยบรรยากาศดีคัก ลมกำลังมา มันแท้เราต้องเอากรรไกรมาตัดนะแม่มันสิหนีบง่ายเก็บเก็บเก็บ นี่เก็บไปเก็บมาก็คือเต็มกระป๋องทุกคนบางทีสะอ่อนบักอย่างคักเลยเอาไปปิ้งนะหอมหอมเห็ดกินกับแจ่วเนาะกับป่น อันนี้กระสอบปักแตงสุมเจ้าเบิ่งที่เครื่องกระสอบ
ไปบัด
ไป
เมื่อ ล้างซะก่อนจึงใส่ธงได้ บางคนก็ซื้อแล้วอยากจะกินโลด
นี่ทุกคน ก็คือเขาเสียมาล้างน้ำก่อนเนาะ แล้วจังใส่ถุงบางคนเพิ่นว่าอยากกินโลด สะอ่อนได้มีแต่หมาก งามๆอยู่ งามหลายหมากอยู่หั่นนะ คือเจ้าก็ยังบ่ได้ชิมเลย เก็บขึ้นมาก็เก็บซื่อๆอีแม่เก็บมื้อนี้ก็ยังบ่ได้ชิม
หรือว่าห้องบกินปลาคาหมออยู่
มันบ่อยากเนาะ
บาดเบิดไปซื้อเขา
ยุงก็อยากหามขึ้นเมืองฟ้าเราตอนนี้นะ คันเด้ ว้า อันนี้สิเป็นหมักนาวพี่น้องของอีเมเฒ่าเพิ่นเก็บมาเอา ฝากเมื่อขายตลาดมื้ออื่นเนาะ เก็บเองคักแน่ มันเป็นดกโพดดกโพแล้วว่าเอาเมื่อขายให้แน่เพิ่นเอามาฝากขาย อันนี้สิเป็นผักขะแยงเด้อเนาะผักขะแยงธรรมศาสตร์อันนี้บ่ได้ปลูกจ้ามันเกิดเองเนาะนี่นี่ มีแต่ต้นใหญ่ๆเห็นปะ กล้องก็บ่อยากโฟกัสโฟเอ้ยผู้ ผักขะแยงอันธรรมศาสตร์นะหอมหอมพี่น้อง ต้นซ้ำนี่นะ กำลังพอดีหอมถ้าใหญ่เป็นดอกก็คือกลิ่นก็สิหอมต่างเนาะ นี่อันนี้ก็คือหมักแข้ง และนี่ก็คือ แตงจ้าเบิ่งที่ผูมีแต่ลูกงามๆปาดของขายได้จักอย่างแล้วนี่ หมักนาวหมักแตงหมักถั่ว สี่ผักขะแยงหาหมักแข้งมีแต่อาหารพื้นบ้านทั้งนั้นเลยเนาะ มาเด้อซื้ออยู่ตลาดมื้ออื่นผู้ใดสนใจก็มาจ้ะ มีแต่ของขายพี่น้องผู้บ่มีของกินเด้อนี่เก็บไปขายเบิดแห่วาลิน เดี๋ยวเราสิมาเลือกแตงออกเนาะหมากใดมันงามบ่งามก็คือ งามเลือกไปขายขันขี้หลายโพดก็คือ กินเองจ้า คลิปนี้ก็คือสิได้ลาละเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจสวันเด้อไปแล้วสบายดีพอกันมื้ออื่นจ้า เดี๋ยวรอลุ้นว่าเฮาสิได้ขายบ่